บ้านเรือนใดมีสัตว์เลี้ยง ลองทำตามนี้ดู จะได้บุญทั้งคนและสัตว์ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้เป็นการถามตอบปัญหาธรรม เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์อย่างไรให้ได้บุญ คำถาม อาจารย์เจ้าคะ สังเกตเห็นว่าพวกสัตว์นี่วันๆไม่เห็นทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อชีวิตสักเท่าไหร่ ได้แต่กินกินนอนนอนไปวันๆจนกระทั่งหมดอายุขัยตายไป เราสามารถช่วยให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีประโยชน์ขึ้นบ้างได้ไหมเจ้าคะ ตอบ ไม่ควรทำหรอกลูก ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะการมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นการเสวยอกุศลวิบากอย่างหนึ่ง ผู้รู้จึงไม่เข้าไปก้าวก่ายการทำงานของกฎแห่งกรรม ยกเว้นว่าอาจจะมีส่วนช่วยให้สัตว์มีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นได้บ้าง ด้วยการให้อาหารเขาอย่างเพียงพอ เขาจะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น เพื่อนำมาเป็นอาหารอีกถ้าเขาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำผิดศีล ตายไปยังมีโอกาสไปเกิดในภพสวรรค์ได้เชียวนะลูก คำถาม แล้วถ้าเราให้อาหารเขาอย่างเพียงพอแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ลืมสัญชาตญาณของการเป็นนักล่า เที่ยวไปจับสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาเล่น ทำให้เราซึ่งหวังดี กลัวว่าเขาจะทำบาป ต้องเข้าไปห้ามไปดุ แบบนี้เราจะบาปไหมเจ้าคะ ตอบ เราก็ต้องพิจารณาให้ดีว่า สิ่งไหนทำแล้วเป็นบุญ สิ่งไหนทำแล้วเป็นบาป และเมื่อทำแล้วได้บุญหรือบาปมากกว่ากัน เราก็เลือกทำสิ่งที่เกิดประโยชน์มากกว่าได้ คำถาม ทำไมสัตว์บางตัว โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงของคนมีเงิน มักจะได้อยู่อย่างแสนสุข กินแต่ของดีๆ แต่งตัวสวยๆ แถมบางตัวยังได้ไปสปา และมีพี่เลี้ยงประจำตัวอีกต่างหาก แบบนี้ถือว่าเขาทำบุญทำกรรมอะไรมาเจ้าคะ ถึงได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าอยู่ดีกินดีเสียเหลือเกิน ตอบ ทุกสิ่งเกิดขึ้นล้วนเป็นวิบากของกรรมที่เขาทำไว้ เหมือนแพนด้าน้อยหลินปิงไงลูก มีบ้านอยู่อย่างดี มีผู้ดูแลหลายคน ใครเห็นใครก็รัก ได้รับความสนใจมากกว่ามนุษย์หลายคนเสียอีก นี่เป็นผลของการที่เขาเคยทำทานไว้มาก จึงได้รับอานิสงส์ทำให้อยู่ดีกินดี มีชีวิตสุขสบาย แต่เพราะความหลงเป็นเหตุจึงทำให้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นเราจึงไม่ควรไปปรามาสสัตว์เดรัจฉาน เพราะแม้จะเกิดเป็นสัตว์ แต่ก็สามารถสร้างบุญบารมีได้มาก ยกเว้นเพียงอย่างเดียว คือไม่สามารถสั่งสมปัญญาบารมี จนหลุดพ้นได้อย่างมนุษย์เราเท่านั้นเอง แม้แต่พระพุทธเจ้าของเราเอง ก่อนตรัสรู้ยังเคยเสวยพระชาติเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่หลายชาติ เช่น เกิดเป็นลิง เป็นสุนัข เป็นกระต่าย เป็นนก เป็นพญานาค เพื่อบำเพ็ญบารมี สัตว์บางตัวจึงมีบุญบารมียิ่งกว่ามนุษย์เสียอีก ดูอย่างคุณทองแดง สุนัขทรงเลี้ยงสิ แค่เอารูปของเขามาติดเสื้อยังขายได้ดีเป็นเทน้ำเทท่า ลองเอารูปของเธอมาติดเสื้อแล้วจะขายได้อย่างเขาไหม นี่ล่ะคือบารมีที่สั่งสมมาไม่เท่ากันนะลูก คำถาม อย่างนี้เราก็ต้องระวังมากๆเลยนะสิคะ เวลามีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์ต่างๆ เพราะเราไม่รู้เลยว่าสัตว์ตัวไหนมีบารมีแค่ไหน หรือเป็นใครมาเกิด ตอบ ใช่แล้วลูก นี่แหละคือจุดอ่อนของปัญญาทางโลก ตราบใดที่เรายังใช้ปัญญาในทางโลก พิจารณาสิ่งต่างๆ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า สัตว์แต่ละตัวเกิดมาเพื่อใช้หนี้เวรกรรม หรือเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ดังนั้นทางที่ดีก็อย่าไปทำร้าย เบียดเบียน หรือปรามาสสัตว์ที่อยู่รอบข้าง รวมไปถึงมนุษย์และอมนุษย์เป็นดีที่สุด คำถาม การที่เราต้องมาเลี้ยงสัตว์และทำสิ่งต่างๆเพื่อเขา นี่แปลว่าเราติดค้างหนี้เวรกรรมกับสัตว์เหล่านั้นไว้หรือเปล่าเจ้าคะ ตอบ ใช่สิลูก เป็นเพราะเคยเป็นหนี้กันมาในชาติก่อนๆ จึงต้องมาตอบแทนเขาด้วยการให้น้ำ ให้อาหาร ให้ที่อยู่อาศัย และให้ความรักเขาในชาตินี้ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องหลีกเลี่ยงที่จะเบียดเบียนหรือทำผิดต่อสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ เพราะนอกจากเขาอาจจะเคยเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเรา สัตว์บางตัวอาจยังเป็นผู้มีบุญบารมีมาเกิดด้วยก็ได้ คำถาม ในเมื่อเป็นผู้มีบุญบารมีแล้วทำไมต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานล่ะเจ้าคะ ตอบ เหตุที่นำมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คือความหลง เช่น หลงในความรู้ทางโลก คือความรู้ที่ได้จากการอ่าน การฟัง การคิดด้วยสมองนั่นเอง เรื่องนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนมากไม่รู้ จึงตั้งเป้าหมายชีวิตว่าจะต้องเรียนสูงๆ จบด็อกเตอร์ ความจริงความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ไม่จริง เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโมหะ หรือสิ่งที่จะทำให้มนุษย์หลง จนในที่สุดความหลงจะผลักดันจิตวิญญาณให้ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน เหมือนอย่างมหาวาจกอุบาสกในอดีตกาลนานมาแล้ว ได้ศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉาน มีความรู้ในพุทธศาสนาราวกับตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ และปล่อยอัตตาเข้าครอบงำ หลงคิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้ธรรมมากกว่าใครๆ เมื่อไปปฏิบัติธรรมก็ไม่มีผู้ใดกล้าเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานให้ เพราะแกรู้ไปหมดทุกเรื่อง จึงปฏิบัติด้วยตนเองนานถึง50 ปี ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ นี่คือความหลงที่เกิดจากการเรียนรู้ทางโลก คือปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่าน และปัญญาที่เกิดจากการคิดวิเคราะห์ ที่ไม่สามารถเข้าถึงภาวนามัยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฝึกปฏิบัติพัฒนาจิต ความหลงในความรู้ของตน จึงนำพาชีวิตไปสู่ความเสื่อม จนต้องไปเกิดเป็นจระเข้อยู่ในบึงใหญ่ นอกจากนั้นยังมีความหลงอีกอย่างที่มีให้เห็นได้บ่อยๆ คือหลงในทรัพย์สมบัติ อย่างในสมัยพุทธกาล มีโตทยะพราหมณ์ที่หลงเป็นห่วงสมบัติที่ตนเองฝังไว้ใต้ดิน จนแม้กระทั่งตายแล้ว จิตยังหลงผูกติดกับทรัพย์ที่ฝังไว้ จึงไปเกิดเป็นลูกหมาเฝ้าสมบัติตนเอง อยู่ในบ้านของลูกชาย นี่แหละคือผลของความหลง คำถาม ถ้าอย่างนั้นเราช่วยชีวิตสัตว์ที่เราเลี้ยงดูอยู่ให้คลายจากความหลง ด้วยการชักชวนให้เขาฟังเทศน์ฟังธรรม หรือฟังเสียงสวดมนต์ได้ไหมเจ้าคะ เผื่อว่าชาติหน้าเขาจะมีโอกาสได้ไปเกิดในที่ดีๆ ไม่ต้องมาเสียเวลาทั้งชีวิตกับการเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก ทุกวันนี้บางครั้งลูกก็พยายามเปิดเสียงสวดมนต์พระเทศน์ให้แมวที่เลี้ยงฟัง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่า แต่ก็สังเกตว่าเวลาฟังเสียงสวดมนต์เขาจะไม่ค่อยสนเท่าปกติ ตอบ นั่นล่ะดีแล้วลูก ถือว่าเป็นความเมตตากรุณาของเจ้าของอย่างแท้จริง อาจารย์ขออนุโมทนาด้วย เพราะสัตว์ก็สามารถฟังเทศน์ฟังธรรมจนจิตสงบแล้วตายไปเกิดในสวรรค์ได้ เหมือนกบที่ถูกเหยียบตายอยู่ใต้ไม้กระดานขณะฟังธรรม ซึ่งพระพุทธเจ้ากำลังเทศสั่งสอนภิกษุ เมื่อตายแล้วจึงไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งนี้เป็นเพราะขณะที่ตายจิตมีกุศลกรรมนำพาไปเกิดในสวรรค์ ดังนั้นเวลาเราฟังธรรมหรือสวดมนต์ควรนำสัตว์เลี้ยงมาอยู่ใกล้ๆ เพื่อให้ใจของเขาสงบเป็นกุศล จะได้คลายจากความหลงบ้าง ขอให้ทำต่อไปนะลูก สุดท้ายนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญกับเจ้าของบทความมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ